สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่าน บ้านสวนชินโชติพาเพลิน วันนี้พาชมสวนหลังบ้านอีกแล้วนะคะ มาดูต้นมะเขือเทศต้นนี้ค่ะเพื่อนๆ งามมาก ดูค่ะ สูงยาวตามต้นมะยงชิดขึ้นไปแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ เริ่มออกดอกแล้ว นี่เอาไม้มาตอกลงไปแล้วก็จะเอาเชือกปอมามัดค่ะเพื่อนๆ มัดแบบนี้ค่ะ ประคองเขาขึ้นไปเรื่อยๆ ดูสิคะว่าเขาจะไปถึงไหน ถ้าเขาไม่เป็นเชื้อราไม่ยุบตายก่อนเพื่อนๆก็จะได้ชมลูกของเขานะคะ เดี๋ยวจะอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมเรื่อยๆค่ะคงจะเป็นดินดีนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเราผสมดินแบบเป็นขี้วัวเป็นแกบดิบเป็นใบไม้ แล้วปลูกใส่ตรงมุมมุมแปลงผัก พวกผักกวางตุ้งเก็บไปขายหมดแล้วค่ะ อันนี้เป็นคุณนายตื่นสายปลูกใหม่นะคะ เพื่อนๆดูสิ เขางามมากแล้ว คุณนายตื่นสาย อันนี้ยังเช้าๆอยู่นะคะ หนึ่งโมงเช้า ยังไม่บานค่ะ ฝนตกเมื่อวานนี้ดูเขาล้มความงาม คุณนายตื่นสายก็งามแล้วค่ะ งามเต็มละ เต็มแปลงละ เอาไว้ขยายพันธุ์ค่ะ ปลูกไว้ดูแลง่าย ดอกเขาสวยงามคละสีค่ะ สวนหลังบ้าน สวนเล็กๆของเรา ดูต้นมะเขือเทศ สูงครึ่งต้นมะยงชิดแล้วค่ะ อันนี้อีกต้นนึง อันนี้ก็ขึ้นไปกับไม้ ดูสิคะ อันนี้ไม้ก็ยังไม่พอดู ประมาณนี้ก็ยังไม่พอ นี่ต้องเอาไม้มาทำเสาให้เขาอีก นี่ค่ะดูสิ ดูสิคะ จะมีต้นมะละกอปลูกไว้ แล้วก็ต้นมะเขือเทศ เพื่อนๆคะ ขวดนี้คือฮอร์โมนไข่ค่ะ ที่หมักไว้ นานแล้วค่ะ แล้วเราก็ใช้ผสมน้ำ หนึ่งช้อน ต่อน้ำยี่สิบลิตรค่ะเอาไว้รดดอกไม้ รด ผักของเรานี่แหละค่ะรดผักในสวนนี่แหละค่ะ อันนี้เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ อันนี้เริ่มเป็นละ สองเดือนแล้วค่ะอันนี้สีแดง เอาไว้รดดอกไม้เรานี่แหละค่ะคุณนายตื่นสายคละสี นี่ค่ะ ปลูกใส่กระถางแล้วจะเอาไปตั้งตรงไหนก็ได้ อันนี้คือผักสวนครัวของเราค่ะ กะเพรา โหระพา นางรักค่ะ ปลูกไว้รวมๆกันพื้นที่น้อย มาดูกระถางคุณนายตื่นสายเล็กๆของเรานะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆเอาไปตั้งไว้ตรงไหนก็ได้ถ้าเพื่อนๆปลูก สวยงามมากค่ะคุณนายตื่นสาย เพื่อนๆจะปลูกก็เด็ดเอา เฉพาะที่ว่ายอดที่มีดอกตุมๆนะคะ ช่อนึงเนี่ยเขาจะมีสามดอกอย่างนี้ค่ะสามดอกตุมๆแล้วเขาจะบานวันละดอกละดอก นี่ค่ะ แล้วเราก็จะได้กระถางต้นไม้ กระถางดอกไม้สวยๆค่ะ นี่ค่ะ น่ารักกระจุ๋มกระจิ๋มค่ะอันนี้หนึ่งกระถาง ค่ะ คละสีนะคะเพื่อนๆสวยงาม นี่ค่ะ เป็นเจกันดอกไม้ ก็ได้ มันมี ถาดรองด้วยนะคะเนี่ย แต่ไม่เอามา เอามาแต่กระถางเล็กๆเพราะว่าอันนี้ก็ยี่สิบห้าบาทแล้วกระถางไอ้ถาดรองอีกสิบห้าบาทก็เหลือแต่แบบนี้มาค่ะ แต่กระถางเข้ามาปลูก อันนี้คือคนที่นี่เขาเรียกบัวสวรรค์ค่ะเพื่อนๆแต่บางที่ก็เรียกบัวดินนี่ค่ะ แต่คนที่นี่เขาเรียกบัวสวรรค์ ดอกสวยค่ะอันนี้ กำลังปลูก ติดแล้วค่ะ มาดูวันนี้หนึ่งอย่าง อันนี้เพื่อนๆเรียกอะไรคะ ลางเงิน ลางทอง ลางนาค มีสามอย่างค่ะเพื่อนๆ ถ้าเราปลูกไว้สามอย่างนี่ก็จะเป็นมงคลสำหรับบ้านเรา นี่ค่ะ ดอกสวยมาก กำลังตุมๆ กำลังเป็นปี ยังไม่บาน นี่ค่ะ ใบเขาไม่ นี่ค่ะ ยังไม่บาน กำลังตุมๆ นี่ค่ะ เราปลูกดอกไม้ไว้ชื่นชมก็แบบเป็นธรรมชาติบำบัดนะคะ ให้จิตใจเรามีความสุขสงบ เวลาเราเหนื่อยๆเพลียๆทำงานมา เราเดินไปหลังบ้านหรือหน้าบ้านเราปลูกไว้ หย่อมเล็กๆ ดูก็สวยงามค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็ดอกสวยมาก นี่ค่ะ เรามีผักมีดอกไม้ ปลูกไว้รวมๆกันในสวนนี่แหละค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ คลิปนี้ก็พาเพื่อนๆชมสวนหลังบ้านนะคะ ชมผักชมดอกไม้ ชมจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ฮอร์โมนไข่ที่เราเอาไว้ใช้ฉีดพ่นพืชผักหรือดอกไม้ในสวนเราจะเอาใส่ถังฉีดค่ะ เดี๋ยวใส่ถัง ยี่สิบ ลิตร ฉีดในสวนนี่แหละค่ะ คลิปนี้ก็ขอลาเพื่อนๆไปเพียงแค่นี้ก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะคะ จะได้ทำคลิปดีๆ มาให้เพื่อนๆได้ชมกัน คลิปนี้ก็ขอลาเพื่อนๆไปเพียงแค่นี้ก่อน สวัสดีค่ะ